เอาแมคโครลงครับ บนสะพานเลยครับ บูมยาวครับ สุดยอด นะดูดิ ตกชวาเยอะครับ ครับโคครับ ช่วยครับตักผักครับ แมคโครนี่มาช่วยตักผักนะครับก็ผักติดสะพานครับ ไม่สามารถ ขับไปได้ เดินยาวครับ ตักผักครับ
ไอ้ตัวเราไปไหนอ่ะไอ้ตัวเหลืองอ่ะไอ้ตัวแดงอ่ะที่นกขับอ่ะคอยาวอ่ะ
พี่นงครับ เอ๊ะอยู่ที่ไหนไม่รู้ว่าแกตักเสร็จแล้ว
ตัวนี้ย้ายมาจากเจริญราษฎร์เนี่ย
กลับแล้วครับ
แต่ถ้าของเขาเคยรู้กัน
เนี่ย เนี่ย
ไม่มีเรือดันไม่มา
ต้องให้ต้องให้สกเขาเอาเรือดันวัชพืชอะดันหน่อย
ดัน
แต่ต้องร้อยโล่งหน่อยก่อนให้ต่ำหน่อย
ร้อยโลหน่อยนะดันไม่มาหรอก แต่มันเดินน่ะเดินตักได้ตลอดเลยสอง
รถมาส่งแมคโครกลับแล้วครับ
เราเราถูกเลย อ๋อเราเข้าตัวแดงมันนี่หมด แดงสองร้อย แต่ว่าไอ้ เครื่องอ่ะสองร้อยแพง แพงนิดเดียว เท่ากันเท่ากัน
แน่นมากนะครับผมผักตรงนี้ ต้องช่วยตักออกให้บางนะครับ เวลา เปิดระบายน้ำนะครับ ผักจะได้ไหลออกไปสู่ทะเลได้นะครับ ตรงนี้มันติดตรงสะพานนะครับเลยต้องใช้ แมคโครมาแหวกก่อนนะครับแล้วค่อยใช้รถขับดันผักนะครับ ดันอีกทีนะครับ